ไลฟ์ฉุกเฉินนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ฝากทุกคน ตรวจสอบเสียงหน่อยครับ ไม่แน่ใจเพราะตรงนี้เสียงดังมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่มาเลเซียนะครับ งาน LIMA Airshow นะฮะ เดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับ รอทุกท่านอื่นเข้ามาก่อนนะ กริพเพนของไทยไปโชว์ไหมไทยไม่ส่งเครื่องมาโชว์นะครับ ปีนี้ไม่มีเครื่องของไทยมานะครับ ปีนี้ เล่าก่อนก็ได้ ปีนี้ นอกจากมาเลเซียนะฮะก็ยังมีจูปิเตอร์ครับจูปิเตอร์อินโดนีเซียอย่างที่เราเห็นนะฮะแล้วก็ Russian Knight มาจากรัสเซียเลยนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อสายๆนี้เองเพราะว่า มีปัญหาในการเดินทางให้เห็นเขาบอกว่า มีปัญหาเรื่อง clearance ต้องจอดรอที่เมืองจีนอยู่พักใหญ่แล้วกว่าจะมาถึงลังกาวี แล้วก็จริงๆแล้วต้องมีฝูงอินเดียมานะครับสุริยะคีราน ซึ่งสุดท้ายไม่ได้มานะครับก็น่าจะมีปัญหาเรื่องหลังจาก ทำสงครามกับปากีสถานนะฮะ แล้วก็หมดแล้วนะฮะปีนี้มีเท่านี้ ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ปีนี้ ฝูงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะส่วนของกองทัพอากาศมาเลเซียมีมาเยอะอยู่แล้ว เป็นปกตินะครับ แล้วหลบหลังที่สหมาเลฮะ นี่ F-18 มาเลนะครับ สวยๆนะฮะ F-18 มาเลเซียคือมาเลเซียเนี่ย จริงๆแล้วลิมาเนี่ยเป็นงานที่เรา อยากเชิญชวนให้ พี่น้องประชาชนชาวไทยมาดูกันนะ การแรกเลยคือมันไม่ไกลเพราะว่า เกาะลังกาวีเนี่ยมันอยู่ คือนั่งเรือเฟอร์รี่จากสตูลแค่ ชั่วโมงเดียว โอเคพี่สอหอไล่ <laughs> ไปทางอื่นดีกว่า นั่งเฟอร์รี่จากสตูลแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงมาก แต่โอเคช่วงงานเนี่ยทุกอย่างมันจะแพงหมดแล้วโรงแรมคูณ2คูณ3เลยแล้วสำคัญก็คือว่าเราได้เห็น เครื่องบินที่ประเทศไทยเราไม่มีแน่นอนนะฮะอย่างเครื่องบินรัสเซียต่างๆอย่างเงี้ย ซู30ของมาเลเซียนะฮะ จะได้เห็นกันจนเบื่อเลย F-18 บ้านเราก็ไม่มีนะฮะ เนี่ยก็ได้เห็นนะฮะ แม่อุตส่าห์เลื้อยเข้าไป นะเราเดี๋ยวเดินหนีมาก่อนนะฮะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องบินของหลาย ๆ ประเทศที่เขาจะมาโชว์กัน ซึ่งมันก็แล้วแต่ปีนะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นไปกับเครื่องบินที่ทางมาเลเซียมีโครงการจัดซื้อกำลังแข่งขันกันอยู่ อย่างปีนี้เนี่ยมี C390 เนี่ย Embraer นะครับ มาจากบราซิล แล้วก็ A400M อันนี้น่าดูเลยเดี๋ยวเพราะว่าจะเลื้อยเข้าไปดูนะฮะ อันนี้โทรศัพท์ผมสู้แสงไม่ได้มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะ ใช่ครับฝนกำลังจะตกนะฮะ เดี๋ยว โซนนี้ก็จะเป็นโซน static display นะครับ ก็จะเป็นโซนที่ ให้ เครื่องบินต่างๆมาโชว์กันนะฮะ เดี๋ยวเอาลำนี้ก่อนดีกว่า เชื่อว่า คนไทยน่าจะอยากดูนะฮะ KC 390นะฮะ Embraer ลำก็พอๆกับ 430 นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นเครื่อง เจ็ตนะครับ นี่ จริงนี่เครื่องนี้เป็นเครื่องที่น่าสนใจมากนะ เพราะว่าใช้การออกแบบ โดย เขาเรียกว่าไงใช้ principle ของเครื่อง airline ดังนั้นเนี่ย การซ่อมบำรุงเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ ไม่เหมือน 410 410 เนี่ยเราก็คงรู้กันดีนะฮะว่ามันต้องการการซ่อมบำรุงเยอะมากนะครับ ฝูงหนึ่งมี 12 ลำเนี่ยบินได้สัก 6-7 ลำก็บุญแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกันทั่วโลกครับอเมริกายังเป็นเลย แต่ว่าถ้าเป็น C390 เนี่ยเขาใช้แนวคิดเดียวกับ airline ใช้สไตล์การซ่อมบำรุงเดียวกับ airline ดังนั้นเนี่ยการซ่อมบำรุงมันจะน้อยกว่า ก็เน้นให้ เครื่องอยู่ในอากาศให้มากที่สุดนะครับ แล้วมันก็สามารถทำ conversion เป็นเนี่ยอย่างลำเนี้ยเป็น tanker นะฮะ ลำใหญ่พอสมควรก็อารมณ์เดียวกับ 430 นะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย คือเขาก็จะ fill gap ระหว่าง ประเทศที่ไม่ได้อยากจะจัดหา 430 นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเป็นโอกาสของการ ใช้เครื่องบิน ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นด้วยนะสมรรถนะอะไรเนี่ยมันอาจจะดีกว่านะครับ อย่างข้างในเนี่ยถ้าเรามองดูนะฮะ cabin อาจจะไม่ค่อยกว้างเท่ากับ 400 cabin อาจจะไม่ได้ยาวเท่า 430 นะฮะแต่ว่า มันค่อนข้างกว้างทีเดียว แล้วก็รวมถึงพวกขีดความสามารถแล้วก็ capacity ต่างๆของเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่อง airline เนี่ย work มากนะฮะ น่าสนใจมากนะครับ ก็ย้ำอีกรอบทอไทยไม่ได้ส่งเครื่องอะไรมานะครับปีนี้ ให้ผมเดาก็คือเอาเงินไปจัด 88 ปี กองทัพอากาศหมดแล้วนะครับ <laughs> เลยไม่ได้ส่งเครื่องมา แต่โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เครื่องที่ เขาจะมาบินโชว์ก็มาจอดนะเราจะเห็นนะครับ ไล่ไปทางซ้ายทางซ้ายก็เป็น F-18 ของกองทัพอากาศมาเลเซียนะครับถัดไปก็เป็นจูปิเตอร์ ไกลๆนู่นนะครับก็เป็นดอเนียนะครับ DO228 ของกองทัพอากาศอินเดีย แล้วก็ที่เห็นตรงกลางนี้ก็ Russian Knight นะครับซู21ของ Russian Knight ถัดไปก็เป็นซู30นะอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับเพราะว่าไกลนิดหนึ่งนะฮะโซนนี้เป็นโซนที่ เครื่องที่จะทำการบินเนี่ยเขาจะมาจอดเตรียมบินตรงนี้เราก็ยืนได้หลังรถสีขาวนะครับ อย่างนี้ F-18 มาเลเซียนะฮะ F-18 มาเลเซียเป็นรุ่น 4D ก็น่าจะมีเพิ่มนะครับเพราะว่ากำลังซื้อมือสองเพิ่มขึ้นมาก็เป็นเครื่องบินที่พร้อมที่สุดในมาเลเซียแล้วครับอันนี้ สีพิเศษนะครับ25 ปี สวยงามจริงก็ปีกก็ติด Maverick นะครับ ตัวอีกด้านหนึ่งก็เป็น AMRAAM นะฮะเดี๋ยวแวบให้ดูอีกด้านหนึ่ง ถ้าเสียงไม่ชัดก็บอกนะพอดีแถวนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะฮะ AMRAAM Sidewinder X นะฮะ แล้วก็มาไกลจากแคนาดานะครับลำนี้ Orion นะครับ P3 ยังใช้อยู่นะมีพี่ช่างยืนแอคท่าอยู่ข้างบน ครับ ลำนี้จำได้ไหมฮะ บ้านเราก็มีนะครับ <laughs> เครื่องบินในตำนาน ตอนนี้สภาพเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่กองบิน6นะ แล้วก็ Black Hawk Black Hawk นี่ของกองทัพอากาศของกองทัพบรูไนนะฮะ นานๆทีเราจะได้เห็นเครื่องบินของบรูไนโผล่มานะครับนี่ Black Hawk Black Hawk Black Hawk กองทัพบรูไนแท้ๆเลยนะ ครับ คือตรงนี้มันมีเสียงเครื่องยนต์มีเสียง APU เต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงต้องขออภัยด้วยถ้าคุณภาพเสียงไม่ดีนะเนี่ยเดินเข้ามาที่ A400M ของเยอรมันนะฮะเนี่ย APU ดังมาเริ่มเลย มาเลก็มี A400M เหมือนกันนะครับอินโดนีเซียก็มี อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ จริงๆแล้ว ถ้าเราพูดถึงกองทัพอากาศไทยน่าจะมีสัก4ลำเพราะว่ามันใหญ่กว่า C150 แต่อาจจะไม่ได้มีถึง12ลำนะเพราะว่า มันก็แพงคือเขาวางเอาไว้ว่าให้มันปิดแกประหว่าง C17 กับ C130 นะครับมันก็จะเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่ ลำเลียงได้ใหญ่กว่า C130 แต่อาจจะไม่ได้อยากจ่ายถึงขั้น C17 แล้วตอนนี้ก็จ่ายไม่ได้แล้วด้วยเพราะว่ามันปิดสายการผลิตไปแล้วเนี่ย A400M ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ มาเลอินโดมี แล้วข้างหลังก็เป็น C130 ของ กองทัพอากาศสหรัฐนะฮะ เดี๋ยวแวะไปดูข้างหลัง A400M ให้หน่อยนะครับมาจากเยอรมันเลยเครื่องเยอรมันมาประจำเลยนะ พอไปถึง A400M ถ้าเขาจะมาโชว์ก็เอาเครื่องเยอรมันมาโชว์เนี่ย มาเล สิงคโปร์นะครับ ขึ้นได้ปัดเดี๋ยวพาขึ้นไปหน่อยนะฮะ A400M ลุกวัฟเฟ่ นะครับอันนี้คือห้องโดยสารนะครับสังเกตว่า ห้อง cargo สังเกตว่าใหญ่มากนะครับซึ่งห้อง cargo เนี่ย มีแอร์ แล้วก็เราก็จะติดพาเลทได้นะครับจะมีที่ของแต่สังเกตตรงนี้นะครับ ที่นั่งของ crew นะครับลองดูประสิทธิภาพแล้วก็ การประกอบก็มาตรฐาน Airbus นะครับดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับของเยอรมันข้างในก็จะเป็นที่เขา แปะที่นั่งเอาไว้สังเกตจากที่นั่งได้แบบ3-3เลยนะถ้าเกิดว่าจะจัดเป็นแบบโดยสารหรือว่าจะจัดพาเลทก็ได้นะครับ เนี่ย work มากนะครับ น่าจะมีสักลำนะถ้ามีตังค์นะ <laughs> เดี๋ยวพาไปตรงอื่น ครับ แล้วของที่อเมริกันนะครับก็ยังโผล่มานะครับ นี่ก็คงเอามาจากเรือบรรทุกบินแถวๆนี้นะฮะ นี่เอเสือมันใหญ่ดีจริงๆเนาะ แล้วก็ลำนี้ครับเครื่องบินทะเลของ มาเลเซียนะครับ CL 415บ้านเราก็เคยมีครับจำได้ไหมครับแต่เป็นรุ่น215นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พอ เลิกใช้ไปก็ไม่ได้จัดหาต่อแล้วแต่อันนี้เป็น415เครื่องบินทะเลก็รุ่นใหม่กว่าที่เราเคยมีนะฮะบ้านเราผมไม่ได้ซื้อหรอมั้งนะ จริงๆก็ใช้ดับไฟป่าได้นะครับรุ่นนี้ work เลย กู้ภัยทางทะเลก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ เครื่องบินทะเลสมัยนี้ก็หาใช้ยากละ รวมถึงหาคนบินยากด้วยนะฮะ แต่นี้ก็เป็นของยามฝั่งมาเลเซียนะครับก็ไม่แปลกที่จะมี เครื่องบินทะเลนะครับ น่ารักดีนะ ลำป้อมๆนะครับเหลี่ยมๆนี่ครับเราจะเห็นอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของเครื่องบินทะเลนะฮะก็ คล้ายๆ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ตาครุฑอ่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะมะเฟือง <laughs> ใช่เพราะว่าตัวข้างล่างเนี่ยเวลาลงทะเลเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่เหมือนท้องเรือนะฮะ แต่เวลาจะบินขึ้นไปเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เหมือน ตัวถังของเครื่องดังนั้นมันก็ต้องออกแบบให้เป็นรูปแปลกๆอย่างนี้เพื่อ ทรงตัวในทะเลได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะเครื่องบินทะเลเครื่องบินทะเลเนี่ยเวลาอยู่บนทะเล ทำงานแบบเรือ ลอยขึ้นบนอากาศปุ๊บก็ทำงานแบบ เครื่องบินนะฮะนักบินก็ต้องมีความรู้ทั้ง สองอย่างเลยนะครับ ข้างหลังอันนี้เป็น ของทบมาเลเซียนะครับ ด้วยลายพรางสุดเฟี้ยวนะฮะ เนี่ยลายพรางโคตรเท่เลย นะครับ เดี๋ยวบ้านเราก็จะมีคล้ายๆอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวแวะมาตรงนี้หน่อยนะฮะ อันนี้มีไดมอนด์จากเมืองไทยมาด้วยนะฮะ HSTNK แวบนะ แล้วเจ้าประจำนะครับ อันนี้เจ้าประจำของ Air Show อาเซียนนะครับไปทุกที่นะฮะ <laughs> F15 ของสิงคโปร์นะฮะ เขาก็จะวางระเบิดวางจรวดนะเต็มๆแบบนี้นะฮะก็ ขนดกครับขนดก เนี่ยลองนับดูสิฮะกี่ลูกเนี่ย500 ปอนด์ 1 2 3 4 5 6ข้างละ6ลูกอ่ะ สองข้าง12ลูก คือทิ้งทีหายทั้งหมู่บ้านนะลำเดียว กับเครื่องยนต์ GE อันเท่าบ้านนะฮะ nozzle ข้างหลังนี่ใหญ่เท่ากับยางรถมอเตอร์ไซค์นะ ที่ทหารสิงคโปร์นะครับ แล้วก็จะเห็นเนี่ย AMRAAM Sidewinder X นะฮะ AMRAAM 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 นะฮะ เพียบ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 นะครับ ก็ใครอยากดู ของจริงก็ไปดูได้ที่สิงคโปร์แอร์โชว์ปีหน้าเดือนกุมภานะครับเก็บตังค์กันได้นะฮะ พร้อมกับพี่อาปาเช่ปกติอาปาเช่กับ F-15 เนี่ยเขาก็จะบินคู่กัน แสดงการบินคู่กันก็สนุกดี แต่จะบอก มาพูดตรงนี้กลาง วงกองทัพอากาศสิงคโปร์จะบอกว่าในบรรดา Airshow แถวๆนี้กองทัพอากาศมาเลเซียกองทัพบกมาเลเซียกองทัพเรือมาเลเซียเอาว่าทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับมาเลเซียเนี่ยโชว์มันที่สุดแล้ว มันมากคือเนี่ย LIMA ถึงอยากจะให้มาดูกันสักครั้งนะฮะวัน public คือวันที่ประชาชนทั่วไปเข้าได้เนี่ยจะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับเพราะว่าวันหยุดของเขาเป็นวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยศุกร์เสาร์เนี่ย ถ้าใครอยากจะมาทันก็อยากลองดูก็มาได้นะครับแต่โรงแรมราคาจะมหาโหดหน่อยนะฮะ ปีแรกที่ผมมาเขามากับเพื่อนนะหาโรงแรมนอนไม่ได้ครับเพราะมันแพงนะฮะก็เช่ารถแล้วก็นอนบนรถนะ ปีแรก10 กว่าปีก่อนนะตอนนั้นไม่มีตังค์เนี่ย แล้วก็ชีนุกนะครับชีนุก แล้วก็นี้ก็ โซนจอดฮอนะฮะ MI-17 อยู่นู่นนะ พร้อมกับ S225M นะเครื่องบินสุด popular เฮลิคอปเตอร์สุด popular ของอาเซียนนะ สี่ประเทศนี้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ จับมาบินคู่กันนี่แยกไม่ออกใครเป็นใคร อันนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆลองมาเดินดูปีนี้ อากาศยานจอดจะไม่เยอะมากนะครับรวมถึงอากาศยานที่มาบินด้วยนะครับอาจจะเป็นพวกภาวะเศรษฐกิจด้วยภาวะสงครามด้วยนะ แต่รัสเซียไนท์มาได้นะครับรัสเซียไนท์มาที่นี่บ่อยนะฮะ ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าเขาไปยุโรปไม่ได้ <laughs> เขาก็เลยว่างแล้วมาที่นี่ได้บ่อยนะแต่ว่า เขาเรียกว่าไงถ้าเราอยากเห็นน่ะ เครื่องบินรัสเซียแล้วก็ฝูง Russian Knight แท้ๆบินโชว์ไม่ต้องไปไกลที่ถึงไหนนะครับไม่ต้องไปมาสที่มอสโกหรือ ไม่ต้องไปที่รัสเซียนะครับมาที่ลังกาวีเนี่ย ได้เห็นนะฮะเดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงเขาจะบินโชว์นะ ถ้าผมแชร์ไหว คือไม่รู้ว่าจะไลฟ์ไหวหรือเปล่าเพราะอินเทอร์เน็ตมัน ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ถ้าไลฟ์ไหวเดี๋ยวจะไลฟ์ Russian Knight ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆต้องขออภัยด้วยผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นนะครับมันจ้าหรือจ้าซะเหลือเกินนะฮะ ตา ไอจอ iPhone รุ่นต่ำสุดนะสู้แสงไม่ค่อยได้นะ ใช่ H6 ไหมครับใช่ครับตกลงที่เป็นร้อยเลยถูกต้องเลยครับเพนไม่คือเพนไม่ได้ไปแล้วพบไทยไม่ไอ้ทอไทยไม่ได้มานะครับ ตอนนี้ทุกคนเขาไปหลบในฮอลล์กันนะครับเพราะว่าร้อน โอ้ยร้อนแบบแผดเผาเลยอ่ะเดี๋ยว เที่ยงนะครับอีกสัก ตอนนี้ที่มาเลเซีย 10:30 สัก 11 โมงอ่ะราวๆนั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมีFlying Display นะฮะเดี๋ยวรอ confirm กำหนดการอีกทีนะฮะ นี่สรุปลำนี้ L410 นี่จะเป็นเครื่องฝนหลวงใช่ไหมเนี่ย ที่มีดราม่ากันนะฮะ เนี่ยฮะ L410 นะครับ น่าจะใช่นะเครื่องฝนหลวงก็คือน่าจะจบแล้วนะ ก็แปลกดีนะครับ เอาเครื่อง L410 มาทั้งที่จริงๆแล้วฝนหลวงก็ไม่ได้ใช้เครื่องตระกูลนี้นะแต่ก็อย่างว่านะ ไม่พูดดีกว่า นะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ก็งานก็จัดที่สนามบินมาเลเซียเลยนะครับข้างๆก็จะมี พอ จัดแค่ศูนย์สิริกิติ์บ้านเรานะ แล้วก็ จะเครื่องบินจอดหมด ลืมนะฮะ มองไปข้างหลังครับที่เห็นเครื่องแอร์เอเชียกำลังลงจอดใช่ไหมฮะ ข้างหลังอ่ะ ภูเขาข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็ริมรั้ว คนยืนดูได้โดย ต้องจ่ายตั๋วต้องลงทะเบียนนะฮะจะมีพี่น้องชาวมาเลนะครับ มาดูกันเพียบทุกวันนะฮะ อลังการอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ก็ มีรถเข็นมาขายน้ำขายขนมด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ ดูได้อย่างสบาย ถ้าใครไม่อยากลงทะเบียนมานะครับ ตั๋ว trade เนี่ยมันราวๆวันละ1,000กว่าบาทนะฮะส่วนตั๋ว public เนี่ย ก็ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจ่ายตั๋วเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อยากจะดูนิทรรศการข้างในหรือไม่ได้อยากดูเครื่อง static เนี่ย ขับรถเช่ารถนะฮะเช่ารถไปอยู่ตรงข้ามรันเวย์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้ดูเหมือนกันนะฮะ บางทีดีกว่าด้วยเพราะว่าข้างหลังไม่ย้อนแสงนะฮะ ฟ้ามืดมาเลยนะครับ ใช่ครับ คือโอ้ตอนเช้าที่นายกมาเลมานี่แดดเปรี้ยงนะแต่ตอนนี้ฝนมาคือจริงๆเนี่ยดูหันไปทางโน้นเนี่ยฝนมาแล้วนะฮะก็ลุ้นอยู่ อย่าเพิ่งตกเลย นะฮะถ้าตกน่าจะไกล ซู30มีแน่นอนนะครับ F18 จริงๆ F18 กับซู30เนี่ยเขาบินไปแล้วนะครับ ตอนเช้า แต่เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะบินอีกทีนะฮะ ลาฟาวไม่มาลาฟาวเคยมาที่นี่ด้วยนะครับ หลายปีแล้วตอนที่เข้าแข่งขันกับโครงการที่จะซื้อเครื่องบินแทนมิก29นะครับ แต่ว่า สุดท้ายโครงการ ไม่ได้ต่อนะฮะตอนนั้นลาฟาวมันมากนะฮะ ตอนนี้ถ้ามาเนี่ยไม่รู้จะโดนล้อ นะครับคร่าวๆก็ราวๆนี้นะครับผมขออนุญาต save แบตกับ save เน็ตหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลัวจะหมดแล้วเผื่อว่าตอนเที่ยงนี้จะได้ ไลฟ์ให้ดูกันนะครับ ถ้าเที่ยง แล้วก็ อินเทอร์เน็ตมีนะครับ สัญญาณมือถือมีก็เดี๋ยวจะไลฟ์ รัสเซียไนให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีคำถามอะไรก็แปะๆคอมเมนต์ไว้ในไลฟ์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแวบมาดูนะครับ อยากให้พาไปดูอะไรก็บอกได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ